ครับเดี๋ยวในอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการ test ปั๊มตัวนี้กันนะครับ เป็นปั๊มคาวาซากินะครับ เค สาม วี นะครับ หกสาม บี ดี ซี นะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ในรถ ขุดนะครับโคเบลโคนะครับ เอส เค นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ Mark Five นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิปในการ test กันดีกว่าครับ
ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะทำการ test ตัว ปั๊มของรถขุด เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ไฟ นะผมครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มของทางคาวาซากิเขา และนี่ก็คุณกรกฎ
มา test ปั๊มกันดีกว่าครับ
อ่าโอเค test ปั๊มกันดีกว่า
มา
วันนี้อากาศ
อันนี้จะ test ลูกหน้าก่อนนะครับ
อ่าโอเค test ลูกหน้าครับ โอเคสองร้อยบาทสบายๆเลย นี่ก็มาดูแล้วผมครับไม่มีรั่วซึมนะ เดี๋ยวเราจะมา test เกียร์ท้ายนี่ต่อครับผม ตัวนี้ก็มีรอยอยู่บ้างข้างในนะแต่ถ้ากี้ test ไปรอบแรกก็ยังใช้ได้อยู่ โอเคครับผม ร้อยห้าสิบบาร์ครับผมครับร้อยหกสิบบาร์สบายๆเหลือๆ เกียร์ตัวนี้ก็ เอ่อก็ยังถือว่ายังใช้ได้นะครับผมแต่ว่าก็เริ่มร้อนแล้วเพราะว่ามันมีรอยอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะทำการ test ตอนหลังนะตะกี้เรา test ตอนหน้าไปแล้ว อันนี้ไม่มีรั่วซึมอะไรแล้วครับผมเมื่อสักครู่เรา test ตอนหน้าไปแล้วนะครับผม ตอนนี้เราจะ test ตอนนี้ครับผมครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยว คุณกรกฎจะพาเราไปดูในการ test เรามาดูนะครับผม สองร้อยบาร์ผมสบายๆเลยครับผม นี่ก็ ปั๊มค่อนข้างจะเงียบนะผมครับ ไม่มีรั่วซึมอะไรนะเดี๋ยวเราขอดูอุณหภูมินิดนึง โอ้ปั๊มก็เย็นๆดี อุณหภูมิก็ประมาณสี่สิบสององศาครับ